พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 11 ในเทศกาลธรรมดา พระเยซูเจ้าไม่เพียงแค่ทรงรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คน แต่พระองค์ทรงเห็นสิ่งที่ควรทำด้วย และสิ่งสำคัญที่สุดที่พระองค์ทรงบอกให้เราทำในเรื่องของการประกาศข่าวดีก็คือ การต้องภาวนาเพื่อวอนขอผู้ที่พระเจ้าจะทรงส่งมาให้ เพื่อช่วยประกาศข่าวดีของพระองค์ เพราะมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่จะทรงทำได้ ดังที่พระองค์ทรงประทานพระพรแก่พวกเขา ให้มีอำนาจในการทำกิจการดีต่างๆ เพื่อเสริมให้พวกเขาได้รับการยอมรับจากผู้คนทั้งหลาย กิจการหลักของอัครสาวกทั้ง 12 จึงประกอบด้วย การประกาศที่เป็นงานหลัก และงานอภิบาลที่เป็นกิจการดีทั้งหลาย เช่นอำนาจในการขับไล่ปีศาจ รักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น ซึ่งงานเหล่านี้ล้วนเป็นงานที่ต้องมีความรัก มีความเห็นใจในความทุกข์ยาก ผู้ที่จะสืบทอดงานของพระองค์จึงต้องเปี่ยมเมตตาจิต และแม้จำนวนอัครสาวกที่มีในเวลานั้น จะทำให้เกิดความกังวลว่า พวกท่านจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลเพียงใด เพราะในสายตามนุษย์ย่อมตระหนักว่า ไม่เพียงพอกับงานอย่างแน่นอน แต่เมื่ออัครสาวกได้ทำตามที่พระเยซูเจ้าตรัส เราจึงได้เห็นพระศาสนาจักรที่เติบโตขึ้น แต่ในขณะนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับพระศาสนาจักร โดยเฉพาะพระศาสนาจักรไทย ทำไมตลอดเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา จึงไม่ได้ทำให้พระศาสนาจักรไทยเติบโตขึ้นเลย คริสตชนโดยเฉพาะฐานันดรสงฆ์ได้สวดภาวนาวอนขอผู้ช่วยจากพระเจ้าเพียงพอหรือยัง เพราะชีวิตเรามักแก้ปัญหาด้วยความกลัว จึงเกิดปัญหาตามมาอีกอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อเรากลัวว่า เราจะมีพระสงฆ์ไม่เพียงพอ เราจึงใช้วิธีการของเราในการสร้างพระสงฆ์ เราลืมที่จะทำตามที่พระเยซูเจ้าทรงสอนคือ สวดภาวนาวอนขอด้วยความเชื่อ วันนี้เราจึงยังไม่มีพระสงฆ์มากพอ และที่แย่กว่าคือ เราได้พระสงฆ์ที่ไม่มีคุณภาพเพียงพอกับการทำงานของพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็น ดังที่เราต้องยอมรับจากปัญหาต่างๆของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน การไม่ทำตามคำแนะนำนี้เอง ทำให้เราไม่ได้รับผล เพราะการสวดภาวนานั้นให้ผลมากมายต่อชีวิต อย่างแรกคือเราจะรู้จักตนเองและถ่อมตนลง น้อมรับพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะพบหนทางที่ถูกต้องที่ต้องทำ เพราะการภาวนาไม่ใช่การไม่ทำอะไร แต่เป็นการวอนขอหนทางที่ถูกต้องต่างหาก วันนี้พระสงฆ์จึงต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับการสวดภาวนาเป็นอย่างแรกในชีวิต เราต้องวอนขอพระเจ้าให้ทรงช่วยเราให้ได้เป็นแบบอย่างที่ดี ในการทำหน้าที่ตามฐานันดรของเราแต่ละคน เพราะการวอนขอคนงานอาจไม่ใช่เพียงแค่พระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังหมายถึงทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาป เพราะศีลล้างบาปทำให้ผู้มีความเชื่อทุกคนได้รับศักดิ์แห่งการเป็นสงฆ์ด้วยคริสตชนทุกคนจึงมีส่วนร่วมในพันธกิจที่พระคริสตเจ้าทรงเรียกเรา ในฐานะสงฆ์ประกาศกและกษัตริย์ ดังนั้นสงฆ์ที่แท้จริงจึงต้องดูที่การมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระคริสตเจ้า เมื่อเราเป็นคริสตชนที่ถูกเรียกมา เราจึงต้องทุ่มเทเพื่อให้เป็นไปตามที่พระเยซูเจ้ามอบหมาย และภาวนาวิงวอน เราต้องทำอย่างเต็มความสามารถที่สุด โดยมุ่งเป้าหมายไปที่ความรอด ประกาศถึงพระอาณาจักรสวรรค์ที่ใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งอาจมีพระพรพิเศษที่จะได้รับจากพระเยซูเจ้าสำหรับบางสิ่ง เพื่อเราจะได้ช่วยคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย คนทุกข์ลำเค็ญที่รอคอยความช่วยเหลือ หรือการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม ดังสภาพของโลกที่หลงอยู่กับความชั่วร้ายต่างๆ ทั้งในด้านเพศยาเสพติดหรืออื่นๆอีกมากมาย คริสตชนต้องพร้อมเสียสละตนเอง รู้จักให้ในสิ่งที่มีที่ได้รับมา เหมือนอย่างที่พระวาจาบอกว่า ท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทน ก็จงให้เขาโดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย โดยเฉพาะเมื่อเราได้รู้ว่า พระเยซูเจ้าทรงรักเราก่อน ในขณะที่เรายังเป็นคนบาป ตามที่นักบุญเปาโลได้กระตุ้นชาวโรมและให้เราได้มีความหวัง ด้วยอาศัยความรักของพระเจ้า เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้เราได้มีความวางใจในพระองค์มากขึ้นคริสตชนต้องไม่ปล่อยให้การตายของพระองค์สูญเปล่า เมื่อเราได้กลับคืนชีพกับพระเจ้าแล้ว เราย่อมได้รับความรอดอย่างแน่นอน แต่เราต้องรู้ด้วยว่า เราต้องดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงสอน เพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายได้รู้จักและยอมรับในการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ แม้เราจะต้องเผชิญความทุกข์ยาก เราก็ต้องยึดเอากางเขนของพระองค์เป็นจุดมุ่งหมาย เพราะไม้กางเขนสะท้อนว่า พระเจ้าทรงรักเราขนาดไหน เราต้องประกาศข่าวดีแห่งความรอดนี้ เพราะอนาคตของมนุษย์และโลกอยู่ในพระเจ้า และพระองค์ก็ทรงรักเราไม่เปลี่ยนแปลง ในหนังสืออพยพก็ยืนยันหน้าที่ของผู้มีความเชื่อเช่นกัน เพราะพระเจ้าทรงปรารถนาให้มนุษย์ได้พบความรอด พวกเขาจึงต้องเชื่อฟังและตระหนักในการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระองค์ พวกเขาต้องรักษาพันธสัญญาที่เป็นไปเพื่อให้พวกเขาได้เป็นอาณาจักรสัมมณะและชนชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องทำหน้าที่ต่างๆในโลกเพื่อความรอด พวกเขาต้องปฏิบัติตัวในลักษณะที่เป็นการประกาศถึงพระเจ้า ว่าพระองค์ได้ทรงทำอะไรสำหรับชนชาติทั้งหลาย เพื่อพวกเขาจะได้รับความรอด ซึ่งในปัจจุบันก็คืองานธรรมทูตที่จะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงการช่วยให้รอดของพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เข้าใจในความใจดีของพระเจ้า ที่ทรงปรารถนาให้เราทุกคนได้รอด เพื่อเราจะพร้อมมอบตัวเราในพระหัตถ์ของพระองค์ และเพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด